สวัสดีครับกับผม ร้อยตรีนิพนธ์ชูสร้อย จิตอาสาพระราชทานกองพันทหารราบที่ 1 กองพันราบที่ 111 พิธีกรภาคสนามครับในวันนี้นะครับผม นะครับจะพาทุกท่านนะครับ มารับชมกิจกรรมมอบบ้านเฉลิมพระเกียรตินะครับเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะครับให้กับน้องพลทหาร สัญญามิ่งมาศนะครับในการนี้นะครับผู้บังคับกองพันทหารราบที่ 1 กรมทหารราบที่ 111 นะครับได้ลงพื้นที่ เยี่ยมบ้านนะครับตอนที่น้อง สัญญาเนี่ยนะครับเป็นทหารใหม่นะครับแล้วก็ได้รับทราบว่า บ้านเนี่ยนะครับมีความชำรุดทรุดโทรมนะครับไม่เหมาะสำหรับการอยู่พักอาศัย นะครับก็เลยมีดำรินะครับให้ปรับปรุงแก้ไขนะครับก็เลยเป็นกิจกรรมในวันนี้ นะครับก่อนอื่นนะครับเราก็จะมาทำความรู้จักกับ น้องพลทหารสัญญามิ่งมาศนะครับ น้องเขาเนี่ยนะครับเป็นกำลังพล กองประจำการที่กองพันทหารราบที่ 1 กองพันทหารราบที่ 111 นะครับน้องเขาเนี่ยนะครับ ได้สมัครทหารออนไลน์นะครับจากการประชาสัมพันธ์ของ Facebook ของหน่วยนะครับแล้วก็จากการที่ชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือนของกองพันนะครับเข้าลงพื้นที่ แล้วน้องก็ได้มีความสนใจนะครับแล้วก็มีเจ้าหน้าที่นะครับอำนวยความสะดวกในการรับสมัครนะครับแล้วก็เลยได้ทำความรู้จักกับน้องเขา นะครับแล้วก็ช่วงที่น้องเขาเป็นพลทหารใหม่เนี่ยนะครับก็มีการสำรวจ นะครับถึงความเดือดร้อน ทางบ้านต่างๆนะครับก็เลยผู้บัญชาเนี่ยพอทราบนะครับว่าน้อง เนี่ยนะครับมีบ้านที่ชำรุดทรุดโทรมนะครับแล้วก็คุณพ่อเนี่ยนะครับก็ป่วยนะครับ พิการนะครับ อัมพาตนะครับครึ่งล่างนะครับก็ผู้บังคับกองพันทหารราบที่ 1 กองพันทหารราบที่ 111 นะครับได้ลงพื้นที่เยี่ยมนะครับดูแลน้อง นะครับแล้วก็มีดำรินะครับ พัฒนาปรับปรุงและก็สร้างบ้านนะครับก็เลยมาเป็นกิจกรรมในวันนี้ นะครับเดี๋ยวเราก็จะเข้าสู่พิธีการนะครับแล้วก็ชมกิจกรรมต่อไปขออนุญาตเรียนเชิญได้เลยครับตอนนี้ก็กำลังเข้าสู่พิธีการแล้วนะครับวันนี้นะครับได้รับเกียรติอย่างยิ่งนะครับจาก พลตรีเอกนันท์เหมบุตรนะครับผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ 11 นะครับให้เกียรติเป็นประธานในพิธีการมอบบ้านเฉลิมพระเกียรติเรามาชมบรรยากาศกันเลยดีกว่าครับ
รบ พระบรมฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เอาหน้าพิหัต
พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน
ยก กัน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน น้ำใจไม่เคยขาดแคลน เราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้ โดยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา เหงื่อที่ริน
ที่ 11 ผู้บังคับการกรมทหารราบที่ 111 ประธานสมาคมแม่บ้านทหารบกสาขากองพันทหารราบที่ 1 กรมทหารราบที่ 111 ผู้นำชุมชนบึงฝรั่ง และท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน กับผมพันโทรุ่งชยุทธไม้รอดผู้บังคับกองพันทหารราบที่ 1 กรมทหารราบที่ 111 ขออนุญาตรายงานความเป็นมาในการมอบบ้านให้แก่พลทหารสัญญามิ่งมาศผัด1/66 ตามโครงการซ่อมแซมบ้านพักให้กำลังพลของกองพันทหารราบที่ 1 กรมทหารราบที่ 111 เพื่อกรุณาทราบดังต่อไปนี้ครับ ตามที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระบรมราโชบายให้ทหารและข้าราชการทุกภาคส่วนบรรเทาความเดือดร้อนและช่วยเหลือประชาชน
ทหารราบที่ 111 ผู้บังคับกองพันทหารราบที่ 1 กรมทหารราบที่ 111 ผู้นำชุมชนและแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างที่หาที่สุดไม่ได้ ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้ทรงมีพระบรมราโชบายให้ข้าราชการและทุกภาคส่วน ได้ร่วมกันช่วยเหลือและบรรเทาความเดือดร้อนให้กำลังพล และได้ทรงมีพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทาน โครงการจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจ เพื่อเป็นการรวมความสมัครสมานสามัคคีของคนไทยทุกคนในการทำกิจกรรมสาธารณประโยชน์ เดือดร้อนให้กำลังพลให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น อย่างไรก็ตามโครงการนี้จะสำเร็จลุล่วงไม่ได้เลย หากขาดการสนับสนุนที่ดี ผมจึงต้องขอขอบคุณหน่วยงานทหาร กองพันทหารราบที่ 1 กรมทหารราบที่ 111 ที่ได้ให้ความช่วยเหลือสนับสนุนช่าง และวัสดุอุปกรณ์ในการก่อสร้างให้กับโครงการนี้อย่างดีเสมอมา เป็นที่ประจักษ์ชัดว่าทุกท่านได้มีปณิธานอันเดียวกันกับกองทัพบก ในการที่จะร่วมกันบรรเทาความเดือดร้อนให้กับกำลังพล สำหรับการจัดพิธีมอบบ้านพักอาศัยที่กำหนดขึ้นในวันนี้ ได้ถือโอกาสมหามงคลนี้ร่วมเฉลิมพระเกียรติแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในโอกาสอันเป็นมหามงคลยิ่งนี้ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอทำกิจกรรมมอบบ้านให้กับผู้ยากไร้ เพื่อเป็นการร่วมกันทำความดีเฉลิมพระเกียรติ และแสดงความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ พร้อมทั้งจะปฏิบัติตนเป็นคนดีเพื่อชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ต่อไป พร้อมทั้งขอพระราชทานพระราชวโรกาส น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพระพรชัยมงคล ด้วยอำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย พระสยามเทวาธิราช และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ให้โปรดคุ้มครอง ให้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงมีพระชนมายุยิ่งยืนนาน ทรงมีพระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง และทรงพระเกษมสำราญ และทรงเป็นร่มโพ ร่มทองของปวงข้าพุทธเจ้าตลอดกาลนาน ข้าพุทธเจ้าข้าขอรับด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยมีหวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน น้ำใจไม่เคยขาดแคลน เราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้ โดยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่
ถวายความเคารพ พระบรมฉายาลักษณ์ ตรงหน้าไม่ทัน ยกอกอึ๊บ ปื้ลง ลำดับต่อไป ขอให้ผู้ร่วมพิธีกราบเพื่อ สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณขออนุญาตเรียนเชิญนั่งพับเพียบทางขวาครับ
น้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้ ด้วยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน
ถ้าเป็นชักโครกคุณพ่อจะ
พร้อมเสียสละ
ต้องปีนขึ้น
จิตอาสาเราภาคภูมิใจ
นั่งค่ะพี่ฝน เป็นแบบนี้คุณพ่อสะดวกกว่า
พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแท
ค่ะ
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสนน้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา
ครับขณะนี้นะครับเราก็กำลังอยู่กับคุณแม่นะครับของน้องพลทหารสัญญามิ่งมากนะครับ เราให้แม่นะครับแนะนำตัวเองก่อนดีกว่าครับ
ฉันชื่อหยวกจ้ะ
คุณแม่หยวกนะครับ
คุณแม่หยวก
คุณแม่มีความรู้สึกอย่างไรครับตอนนี้กำลังจะได้บ้านใหม่เดี๋ยวเล่าความรู้สึกให้ท่านผู้ชมได้ทราบบ้างนะครับ
ดีใจมากเลยจ้า ที่ได้บ้านใหม่
ครับแล้วเมื่อก่อนนี้เป็นยังไงครับบ้าน
ลำบากจ้าฝนตกก็เปียกหมดเลย
เปียกหมดเลยเนาะแล้วก็ แล้วคุณแม่ตอนนี้ทำอาชีพอะไรนะครับตอนนี้
รับจ้างออกกลางนาจ้ะซ่อมข้าว
อ๋อ แล้
ถอนหญ้าอะไรเงี้ย
วคุณพ่อเป็นยังไงบ้างครับคุณพ่อของน้องป่วย
เขาเดินไม่ได้พูดไม่ได้
อ๋อเป็นมาหลายสิบปีแล้วนะครับก็ได้ทราบว่าน้องเนี่ยนะครับได้สมัครทหารเกณฑ์เลยใช่ไหมครับ
เป็นมานานแล้วหลายสิบปีแล้ว ใช่จ้ะ
นะครับแล้วก็มีความตั้งใจที่อยากจะเป็นกำลังพลนะครับนายสิบของกองทัพบกต่อไปนะครับทาง กองพันทหารราบที่1กองพันทหารราบที่111นะครับในนามของกองทัพบกก็ยินดีต้อนรับแต่น้องก็ต้องพยายามเข้าใจไหมครับ
ครับ
ทีนี้เราจะมาทำความรู้จักกับน้อง พลทหาร สัญญามิ่งมาศนะครับว่าน้องคนนี้เนี่ยได้สมัครแล้วก็มีเส้นทางในการเป็นทหารมาอย่างไร นะครับก็จะให้น้องได้ เล่าตั้งแต่ตอนที่ยังเป็นนักเรียนอยู่นะครับแล้วก็มีการลงพื้นที่ของชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือนนะครับแล้วเกิด ความชื่นชอบอย่างไรแล้วถึงได้มาสมัครนะครับเดี๋ยวให้น้องแนะนำตัวเองนะครับยศชื่อนะครับแล้วก็ได้เล่าความรู้สึก ตอนที่ยังเป็นนักเรียนแล้วเจอทหารลงพื้นที่ก็จะให้ ย้อนความหลังไปนิดหนึ่งขออนุญาตเรียนเชิญครับ
กับผมพลทหาร
ถือเลยก็ได้
สัญญามิ่งมาศครับ ก็ ตอนนั้นผมเป็นนักเรียนม.6 ครับ ก็มีทางพี่ๆทหารเข้าไปครับ แนะแนวครับ ผมก็ เข้าไปสอบถามครับว่า อยากจะเป็นทหารต้องทำยังไงครับ พอดีเขาเปิดสอบระบบออนไลน์ครับ สมัครออนไลน์ครับ ก็เลยสมัครออนไลน์เข้ามาครับ ความฝันก็อยากจะเป็นนักเรียนนายสิบครับ ครับ
นะครับก็เป็นกำลังใจให้นะครับ ของ ผมเองนะครับก็เป็นทหารเก่ามาก่อนนะครับของผมเนี่ย147นะครับสมัคร นะครับ ทหารผลัด247นะครับก็เป็นพลทหารนะครับก็เป็น6เดือนนะครับแล้วก็วุฒิปวสนะครับอนุปริญญาตรีก็เทียบเท่านะครับก็เป็น6เดือนแล้วก็สมัครได้เรียนใน10ก็เป็นกำลังใจเดี๋ยวเราก็จะสู้ไปด้วยกัน
ครับ ครับ
นะครับก็กองทัพบกยินดีต้อนรับคนที่ มีความมุมานะแล้วก็รักในความเป็นทหารนะครับเราก็จะ คอยได้ช่วยเหลือประชาชนต่อไปนะครับ นับจากการมอบบ้านในวันนี้นะครับ ก็ถือว่า ประชาชนชาวไทยนะครับ ก็ได้มีโอกาสอันดีนะครับ ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ ทรงพระราชทานนะครับ โครงการจิตอาสาพระราชทานนะครับ เพื่อให้ จิตอาสาเนี่ยนะครับ ได้เข้าไปช่วยเหลือประชาชนนะครับ ในทุกๆด้านนะครับ โดยที่ทางเรานะครับ ก็มีช่องทางถึง 5 ช่องทางนะครับ ก็คือช่องทางที่1นะครับ คอมเมนต์ใต้โพสต์นะครับร้องทุกข์นะครับ ช่องทางที่2นะครับแชทร้องทุกข์นะครับ ช่องทางที่3นะครับร้องทุกข์ผ่านการไลฟ์สดไปเลยนะครับ ช่องทางที่4นะครับ สายด่วนนะครับ1510นะครับ เราสามารถที่จะ โทรเข้าไปนะครับ เรามีเจ้าที่ที่จะคอยรวบรวมข้อมูลนะครับ แล้วก็ ช่วยเหลือประชาชนนะครับ อย่างยั่งยืนนะครับ แล้วช่องทางสุดท้ายนะครับ สแกน QR code นะครับ ใต้คลิปหรือมีที่จุดประชาสัมพันธ์ในเรื่องของจิตอาสาช่วยได้ นะครับ ก็สุดท้ายแล้วนะครับก็ต้องฝากเป็นกำลังใจนะครับ ให้กับจิตอาสาด้วยการกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม นะครับ ทางเพจของโรงเรียนจิตอาสาพระราชทานนะครับ ทาง Facebook TikTok YouTube นะครับ แล้วก็สุดท้ายนี้นะครับ ในวันที่ 12 นะครับ สิงหาคมนะครับ เป็นวันคล้ายวันพระสมภพของสมเด็จพระนางเจ้า สิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะครับ ก็จะให้ประชาชนชาวไทยนะครับ ได้ ลงนามถามพระพรผ่านช่องทางออนไลน์ www.royaloffice.th สุดท้ายนะครับ ขอให้พระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนานนะครับ เป็นมิ่งขวัญให้กับชาวไทยตลอดไป ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพุทธเจ้า ร้อยตรีนิพนธ์ชูสร้อย จิตอาสาพระราชทาน กองพันราบที่ 1 กรมทหารราบที่ 111 ครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมนะครับแล้วก็คุณแม่นะครับ แล้วก็น้องทหารสัญญามิ่งมาศนะครับ ต้องขออนุญาตลาท่านผู้ชมเพียงแค่นี้ สวัสดีครับ
ขาดแคลนเราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้ ด้วยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา
เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา
เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำ ใจไหลไปทั่วแดน
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสนน้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา